สวัสดีค่ะป้าเพนค่ะ ตอนนี้ป้ากำลังถักเสื้อ ลายต่อดอกอยู่นะคะทำช่วงคอมัน ช่วงคอมันค่ะ มาทำถักช่วงคอมันเพราะดอกต่อดอกตัวนี้มันจะคอกว้างนิดนึงเนาะ ต้องมาเก็บคอให้มันนี่ขึ้นนะคะนี่ถักขึ้นมาแล้ว เนาะ ตัวเสื้อนี่ค่ะตัวเสื้อ ตัวเสื้อ แขน แขนว่าจะทำเป็นระบายค่ะแต่ยังไม่ได้ทำยังไม่นี่เลย ช่วงนี้ไมเกรนขึ้นเยอะก็เลยยังไม่ได้ นี่ค่ะ นี่ นะคะ ช่วงคอช่วง ช่วงตัวเสร็จแล้วค่ะช่วงตัวเสร็จแล้ว ช่วงตัวเสร็จแล้ว ตัว ตัวค่ะเหลือแขนค่ะเหลือแขนกับ ตรงคอมันเนาะเหลือแขนต้องทำเป็นระบายนิดนึง โอเคค่ะ